ประตูดูแคบไปเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่ต่างชาติไม่มีเหมือนประเทศไทยนะครับมาเห็นแล้วต้องทำสิ่งนี้เลยครับถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับเก็บไว้นะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเห็นนะครับกับตาตัวเองนะครับมองไม่ไพ่ตัวใดแน่นอนพี่น้องเอ๋ย งามเนี่ยต่างชาติเคยเห็นกันนะฮะนี่เลย โหอย่างงามอย่างฝั่งนี้คือฝั่งด้านออกจากวัดพระแก้วนะฮะท่านผู้ชมครับนะอุโบสถนะครับเราจะ เดินออกมาทางฝั่งนี้ ก็จะมีสถาปัตยกรรมนะครับทรงยุโรปนะครับฝั่งนี้ และจะมีไฮไลท์เลยนะครับทางออกก็จะมี ที่นั่งอะไรนะพี่พี
อนันตสมาคม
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 อนันตสมาคมนะ โอ้ มุมนี้คือบอกได้เลยว่าอย่างงามครับพี่น้องครับบาวเองก็ถือว่าเก็บภาพนะครับช่วงที่ตัวเองได้ย่างออกจาก อุโบสถเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ้านบาวเอิญว่าซิมนะฮะซิมที่มีองค์พระแก้วนะฮะประดิษฐาน ให้ นักท่องเที่ยวนะฮะกราบไหว้ขอพรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะชาวต่างชาตินะฮะปลื้มมากเลยครับเห็นบรรยากาศ นี่เลยครับถ่ายรูปนะครับ นี่เลยที่พี่พีสิ่งที่ผมสงสัยนะครับ รูปปั้นนะฮะรูปปั้นก็จะมีรูปปั้นชาวจีนนะครับ
ใช่
ทำไมต้องเป็นรูปปั้นชาวจีนพี่ๆพอจะรู้ไหมครับ
เออเห็นเขาบอกไว้อยู่นะ
หรือมี FC ท่านใดที่รู้นะฮะ
เออ
ถ้าเป็นความเชื่อของบ่าวพูดนะครับน่าจะเป็นการค้าขายแต่ก่อนนะครับ ชาวจีนนะครับที่เข้ามาค้าขายก็จะมีของฝากใช่ไหมครับ
อืม
ของฝากให้กับ แต่ก่อนเขาจะเป็นนายตรวจหรือนายด่านก็ไม่แน่ใจนะครับเอามาฝากเอามา ต่อนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บาวบ่ฮู้คือบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะนะแต่สิ่งที่ฮู้นี่คือประเทศไทยพี่น้องเลยเนี่ย บาวเองก็มาในเชิงท่องเที่ยวนะครับสิ่งใดบ่ฮู้ก็สิถามเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่าบาวบ่ก็แล้วกัน มาฝั่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับไฮไลท์ที่
โอ้นี่
บ่าวโบเองอยากจะนำเสนอ
ตรงที่ ในหลวงมาโบกมือ
ใช่ไหมครับ
ใช่ตอนที่ฉลองราชของในหลวงร9นะ
คือเราจะเห็นในทีวีนะครับก็จะมีพสกนิกรที่
คนเยอะๆเลย ในทีวีเนี่ยตรงนี้เลย มานั่งรอตรงนี้
มาถวายนะฮะความจงรักภักดี ต่อองค์พระมหากษัตริย์ไทยนะครับ เราจะเห็นในทีวีนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ สวัสดีทักทายพี่น้องอีกน้ำเป็นหนึ่งเด้อนะครับบาบูโซลาเสียงแค่ล่าวมันนี้ก็ได้มีโอกาสนะฮะมาสัมผัสให้เห็นกับตาเนี่ยฮะ โอ้ ขนลุกเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วบาวเองก็ถือว่าได้ถ่ายทอดเนี่ยท่านผู้ชมคิดหรือว่ารู้สึกคือจังบาวโบอยู่บ่น้ออยู่บ่น้อเนี่ย โอ้โห ด้านบนนี้นะฮะบ่าวโบเองก็จะคุ้นตานะครับ ด้านบนสุดเลยนะครับก็จะเป็นเหมือน ที่องค์ พระเจ้าอยู่หัวนะฮะประทับด้านบนนะแล้วก็ทรงโบกพระหัตถ์ ให้กับประสบนิกรนะครับที่มาถวายความจงรักภักดีนะครับอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับ โอ้โห สวยงามมากนะฮะ
啊，
ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกท่านนะครับอันนี้จะเป็นนะฮะ
这个是比较高档高级的欧洲皮革，欧洲皮。
พระมหาปราสาทนะครับไม่ใช่พระที่นั่ง
还有呢，五十王驾崩啊，
อนันตสมาคมนะฮะ
后上面是60王盖的，上面的60王盖的是有势力的啊。泰国不当殖民地，泰国不当殖民地，我们让下路，
โอ้ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับเมื่อชาวต่างชาติได้เห็นทหารไทยนะครับ
来让下路啊，这个是
โอ้โหถึงกับถ่ายรูปเลยนะครับ
皇家卫兵放
นี่เลยครับโอ้โหนี่คือไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ต่างชาติเขาฮือฮามากนะครับพี่น้องครับ
两个。来，我们那边让一下，让一下哈！
โอ
皇家卫兵让放岗，2个月就发一双鞋了。
้
<laughs> 跟枪的后面那个子弹啊，那个小包那个是子弹来的啊。热啊！你看那穿那个衣服很厚的，嗯。嗯，好像的，
他拿的是。
对对，好像英国的，对。来，我们现在了解一下哈，这个是五十王的，五十王最大功劳、最大功效
ถึงกับถ่ายรูปเลยนะครับท่านผู้ชมครับอึ้งมากเลยนะครับกับทหารไทยนะครับ
的照片看到吗？五十王好帅的，
ที่ สวนสนามมานะครับ
他有100多个王，
ครับ
一个大来的。
อันนี้เป็นประตูวิมานไซสีนะครับประตูวิมานชัยศรี
美国有一个皇宫，哪里都有。
这是皇家的旗子，中间那个标志叫大。
我跑了。
ก็เป็นอีกความปลาบปลื้มอีกหนึ่งเหตุการณ์นะพี่น้องนาที นักท่องเที่ยวนะฮะ ได้เห็นนะฮะถึง การสวนสนามนะของทหารนะฮะ Sorry. นี่แหละคือประเทศไทยทำมาเสมอนะฮะนี่คือสิ่งที่ คนทั่วโลกบ่มีคือประเทศไทยเนาะฮะต่างอยากจะมาเห็นและก็อยากมาสัมผัส ให้ได้นะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ โอ้
像这地方来。
ณตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 4 โมงแล้วนะครับพี่น้องครับ
มา
ท่านผู้ชมครับนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นเวลาเกือบจะ4 โมงแล้วนะครับก็ทางวัดพระแก้วก็จะปิดนะฮะปิดไม่ได้เข้าแล้วนะฮะปิด ทาง ประตูด้านทางเข้านะครับไม่ได้เข้าก็จะมีทางนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วนะฮะก็จะชมความงามแล้วก็จะเดินออกไปทางประตูทางด้านนี้นะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือความงามที่บ่าวโบเองโอ้โหพี่น้องเอ้ยโหอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วก็สัมผัสน้ำบ่าวโบเนี่ยปาโตพี่น้องเอ้ยนะ สวยงามนะครับ อุแม่นบ่าวโบเพียงคนเดียวเนี่ยที่เห็นความสวยงามเนี่ยต่างชาติก็เห็นคือกันเนี่ยนี่เลย โห อย่างงามอย่างตื่นตาเลย คือความปลาบปลื้มนะสิ่งที่บ่าวโบได้แล้วก็สิ่งที่บ่าวโบสัมผัสนะเข้ามาแล้วถือว่าได้ถือว่าคุ้มค่านะกับชีวิตนะเพราะว่าครั้งหนึ่งนะหรือว่า 2-3 ครั้งที่เขามานี่ก็ได้เห็นและก็ได้ ปลาบปลื้มนะเห็นองค์พระแก้วมรกตนะฮะแล้วก็ได้กราบไหว้แล้วก็นั่งอธิษฐานจิตนะถือว่า มีความร่มเย็นนะครับมีความเงียบสงบนะครับนี่เลยครับสิ่งที่อยากให้เห็นนะครับ โหงามอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้งามหลายเนี่ยงามหลาย ว้าว มาแล้วกาบ่อยากออกไปไสนะครับพี่น้องครับมาแล้วก็อยากอยู่อยากจะเห็นอยากจะสัมผัสนะฮะ นี่แหละคือสิ่งหนึ่งนะที่เป็นกำไรของชีวิต สำหรับท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวโบนะครับถามมากหรือว่าชื่นชอบนะครับในเรื่องราวของความงามนะครับวิจิตรศิลป์แบบนี้นะพี่น้องนะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์ให้กำลังใจบ่าวโบนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญนะครับสนับสนุนบ่าวโบโดยการบอกกดขามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยเนี่ยสำหรับคลิปนี้ มื้อนี้บ่าวโบเองก็จะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับจง โชคดีมีชัยนะฮะร่ำร่ำรวยๆนะฮะสุขสำราญนะฮะอธิษฐานจิตนะครับกับภาพบรรยากาศของประเทศไทย ซอยกันกดไลค์กดแชร์ให้ดังไกลไปทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะนี่คือประเทศไทยนะครับนี่คือเมืองไทยส่วนเรื่องราวและข้อมูลบ่าวอาจจะบ่เก่งบ่าวอาจจะบ่ฮู้นะส่วนตัวนะครับเพราะว่ามี FC อาจจะมาท้วงติงบ่าว กะบ่เป็นหยังนะฮะแต่สิ่งที่บ่าวได้ฮู้ได้เห็นคือความงามนะฮะ ความงามและกับความ วิจิตรศิลป์นะครับและก็ ที่นี่คือไทยแลนด์
要进来也是一样，坐车进来。里面就只有国宾可以进，我们是贵宾不能进。你想进回到中国家中努力奋斗啊！你们大家的话，想要
ไปเด้อพี่น้องไปเด้อนะฮะสำบายดีสวัสดีครับ
照相的为什么？这个宫殿叫做皇家的停尸房，专门安放棺材、安放龙体尸体、举行办丧礼仪式的地方。
Plant along the side of the road everywhere. And the flower is all year round. Every day you can see them all year. And we have
กระเป๋าโบ้โซล่า แต่เราเดินอ้อมหมด แล้วดูปืนใหญ่
มุมนี้จะงามนะครับงามมากครับท่านผู้ชมครับสวยมาก โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เมื่อต่างชาติเห็นนะฮะ เห็นทหารไทยสวนสนามนะครับ เมื่อต่างชาติเห็นทหารไทยเนี่ยเดินสวนสนามนะครับ
下个地方呢，我们就去哪里？地下室去找有一位是肚子不舒服的。
ของจริงเยอะจ้ะ